สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมออฟนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Money2Success นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาส่องหุ้นนะครับ AAV นะครับ หรือว่าบริษัท เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเซ็ตนะครับเขาก็ได้จำแนกนะครับหุ้น AAV นะครับให้อยู่ในหุ้นกลุ่มบริการและขนส่งโลจิสติกส์นะครับ แล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มของเซ็ตร้อยนะครับ ก็ข้อมูลนะครับก็เป็นข้อมูลวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ ก็นะครับมาดูส่วนตรงนี้นะครับ เขาได้มีการจัดนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่า กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่เป็นสีฟ้านะครับ กลุ่ม เซ็ตนะครับเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็หุ้น AAV เนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับว่า หุ้น AAV นะครับ เป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าหุ้น AAV นะครับก็ สู้ตลาด ไม่ได้นะครับ สู้กลุ่มก็ไม่ได้นะครับ ก็ มาดูกันครับว่าธุรกิจของ หุ้น AAV เนี่ยเขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ บริษัท AAV นะครับเขาก็ประกอบธุรกิจนะครับ ด้านการลงทุนนะครับ โดยเป็น บริษัทนะครับ Holding Company นะครับ โดยในปัจจุบันนะครับก็บริษัท AAV เนี่ยก็ถือหุ้นบริษัท เนี่ยครับไทยแอร์เอเชียนะครับจำกัดเพียงบริษัทเดียวนะครับ สำหรับบริษัทไทยเอเชียนะครับเขาก็ประกอบธุรกิจนะครับให้บริการนะครับเกี่ยวกับ สายการบินนะครับ ราคาประหยัดนะครับ โดยมีรายได้หลักนะครับจากการบริการนะครับ เกี่ยวกับการโดยสารแบบประจำนะครับ แล้วก็ ให้บริการแบบ เสริมนะครับ มาดูตรงผู้ถือหุ้นนะครับ10รายแรกนะครับ ก็ มีตามนี้นะครับ ก็คือมีคุณทศพลนะครับ แล้วก็บริษัทไทย NVIDIA นะครับ กองทุนเปิดนะครับบัวหลวงระยะยาวนะครับ แล้วก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดู เงินสดนะครับ งบการเงินเนาะก็จะเป็นเงินสดนะครับ ส่วนของเงินสดเนี่ย เห็นได้ว่ามัน ลดลงทุกปีนะครับ ก็อย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินก็ เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ หนักเลยนะครับเพิ่มขึ้น นะครับ มาดู ส่วนของยอดขายนะครับยอดขายก็ตกนะครับ ยอดขายตกลงนะครับ ส่วนของกำไรนะครับกำไร ก็ติดลบเลยนะครับปีนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนของราคานะครับ ราคาก็จะเห็นได้ว่าต่ำลงทุกปีนะครับ PE นี่ คำนวณไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ากำไรมันติดลบนะครับเอามาหารแล้วมันจะเป็น NA นะครับ ส่วนของ PBV นะครับก็ถือว่า ต่ำมากๆนะครับแต่ว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับก็ไม่รู้ว่าจะต่ำกว่านี้อีกไหมนะครับก็ ลองดูต่อไปนะครับก็รอลุ้นนะครับ ส่วนของมูลค่าหุ้นนะครับ ทางบัญชีต่อหุ้นนะครับก็ลดลงทุกปีนะครับ ส่วนปันผลนะครับส่วนเงินปันผลก็ จ่ายปันผลมาทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ไม่จ่ายนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนะครับ ส่วนของกราฟเทคนิคนะครับก็ จะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่ปี 2016 นะครับ จนถึง 2020 เนี่ย เป็นขาลงทุกปีนะครับเป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะ break trend ให้เป็นขาขึ้นกลับไปนะครับก็ ยังอยู่ในโซนของ แนวโน้มนะครับขาลงอยู่นะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับเหมือนว่าจะพักฐานได้นะครับตอนนี้ ก็ถ้า แท่งเทียนนะครับ ทะลุ นะครับเส้นแนวต้านตรงนี้ได้นะครับก็หวังว่าน่าจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า แต่ก่อนนะครับมันเคยลงมาต่ำสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในอดีตนะครับตั้งแต่ปี 2013 นะครับ มาจบรอบในปี 2014 นะครับก็ ลงมาที่ 57% นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ตั้งแต่ปี 2016 นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ลงมาจุดต่ำสุดนะครับ 86% นะครับ ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นนะครับว่าจะกลับตัวหรือไม่นะครับ ก็ ดูเหมือนว่าจะพักฐานได้เนาะ สำหรับหุ้น AAV ก็ มีเทคนิคประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำรายการนะครับ ส่องหุ้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับในเซ็ต100นะครับ ก็ รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ